สวัสดีครับ วันนี้ ได้นำเหรียญมาให้หลวงปู่จารนะครับ ที่สำนักสงฆ์หลวงปู่โชครุ่นเหนือดวง เหรียญรุ่นเหนือดวง มาให้หลวงปู่จาร
ไม่ใช่ของหลวงปู่แต่ว่าหลวงปู่เจิม เจิมแล้วเป็นเวลาเจิม มีลูกพญานาคก็ชอบ
มาจากไหนครับเนี่ย
กรุงเทพ
โอ้มาจากกรุงเทพเลยบ่อ๋อ
มีองค์ กระเทยองค์นะ เนื้อสัตว์ สวยเลย
ไหน
เนื้อสัตว์
เหนือสัตตะเนาะ
อันนี้
แต่ผมชอบลงยางสวยดี
อันนี้ไว้ให้ เวลามันอันนี้มันตก
สีแดงสวยเนาะ
น่าชอบ
อันนี้จานยังพี่
จานนี้
เหรอ
อันนี้จานนี้ใช่ไหม
จานแล้ว ยาเขียวก็สวย ผมเอาทั้งยาแดงยาเขียวเลย
เกิดประจำวันเกิด ที่จริงเกิดวันศุกร์เลยแต่เขาชอบสีนี้
หลวงปู่จารให้เหรียญเหนือดวง
อันนี้เนื้อดวงองค์เหรียญเนื้อดวง
เหนือดวงก็ดีนะพี่
ท่านหลวงปู่เพิ่งสร้างมา
นี่ล่าสุดรุ่นล่าสุดนี่ที่ผมให้หลวงปู่จารในรุ่นนี้แหละเหนือดวงเนี่ย
เมื่อปีที่แล้ว ลิลลี่เกิดวันเสาร์ ชื่อ
ไม่ได้ครับ
เป็นเมืองเลยนะ เลขวันหนึ่ง จะไม่รู้วิชาเท่าไหร่หลวงปู่
เหรียญไหนก็ได้
รุ่นเหนือดวงบูชาลาหลวงปู่
ถามพี่
ลิลลี่เกิดวันเสาร์ เป็นเมืองเลยนะ เลขวันหนึ่ง
รุ่นเหนือดวง หลังจากวันนั้นหลวงปู่จารได้เรียบร้อยครับ